ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ในมงคลสูตร มีข้อความหนึ่งว่ามาตาปิตุอุปฐานัง เอตัมมังคารมุตตมัง แปลถอดความว่าการบำรุงมารดาบิดาเป็นมงคลอย่างยิ่ง มารดาบิดาคือผู้ให้เลือดให้เนื้อให้ชีวิต ถ้าไม่มีพ่อ ถ้าไม่มีแม่ ชีวิตเราก็เกิดไม่ได้ เขาจึงสอนนัก ไม่ว่าจะเป็นคนโบราณกาลก่อน ไม่ว่าจะเป็นในพุทธศาสนา ถือว่าพ่อแม่นั้นเป็นพระเจ้า ถือว่าพ่อแม่นั้นเป็นพระอรหันต์สูงสุดในชีวิต คนบางคนเอาข้อความเล็กๆน้อยๆ แม่ด่าพ่อตี เก็บมาเป็นแรงอาฆาตของชีวิต ทำให้ชีวิตจดจำในสิ่งที่ไม่ดี และในที่สุดก็แสดงออกที่ไม่ดีกับพ่อกับแม่ บางคนทำให้พ่อแม่เสียใจ เสียความรู้สึก ที่มีลูกเป็นอย่างนี้ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา บุตรธิดาหลานๆของคุณแม่ประคองโพเกต ผู้หญิงที่มีอายุยืนเกือบ เก้าสิบ ปี สมัยก่อนโน้น ยายประคองโคเกต น้าประคองโคเกต โพเกตทำมาหากิน ไม่ว่าจะเป็นต้มมันมั่ง ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมกล้วยบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่าง แล้วก็เอาไปขายที่ตลาด เอาของภายในบ้านในสวน ปลูกมะเขือเปราะ ปลูกมะเขือคืน ปลูกมะเขือ แล้วก็เอาไปขายภายในสวน ตกเย็นหรือบ่ายๆก็เก็บของต่างๆแล้วเช้าก็ตลาดเช้าก็ไปขายเป็นอย่างนี้เป็นประจำ เป็นครอบครัวที่เก็บตัว บอกว่าเราเกิดมาไม่ได้รวย มีลูกเจ็ดคนผู้หญิงทั้งเจ็ดคนเลย ส่งเสียให้เรียนทั้งหมด ช่วยแม่นะลูก หนูจบแล้ว เป็นพยาบาลแล้ว เป็นผู้บัญชาการเป็นผู้บริหารแล้ว เป็นผู้จัดการแล้วก็ส่งน้องต่อแม่นะ แก่ลงทุกวันแก่ลงทุกวัน แต่ลูกทุกคน จำฝีมือ ทำอาหารของแม่ประคองได้ น้ำพริกดำ น้ำพริกขี้กา น้ำพริกกิปิกะปิ ไข่ต้มยางมะตูม ทุกอย่างแม่ประคองทำด้วยใจ ทำด้วยใจมีความรู้สึกในการทำ ลูกไปอยู่ที่ไหนก็ต้องกลับมากินอาหารแม่ ยามเจ็บยามป่วยลูกทุกคนก็ห่วงใย อุตส่าห์ไปไว้ที่โรงพยาบาลและดูแลอย่างดีที่สุด หมออนุญาตให้กลับบ้านได้ ท้ายสุดหมอก็บอกว่า ไม่ต้องมา สามสี่เดือนมาตรวจทีก็ได้ แม่หายแล้ว ลุกนั่งเดินเหินได้แล้ว แต่ว่า ดูเหมือนจะ เป็นความ อัศจรรย์นั่นก็คือว่า พอบอกว่าแม่หายแล้วลูกทุกคนดีใจ ในค่ำคืน คุยกับแม่อยู่ดีๆ ใกล้ๆสว่าง แม่ก็จากโลกไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยชีพจรด้วยลมหายใจแผ่วเบาแผ่วเบาแล้วก็จากไป ลูกๆทุกคนที่มีความหวังว่าแม่หายดีแล้ว อุตส่าห์เดินมาคุยกับลูกกับเต้าได้อุตส่าห์ได้พูดได้คุยอุตส่าห์กลับมาบ้าน จากไปยังไม่มีวันกลับ แต่ลูกทุกคนทบแทนดูแลแม่เสมอ อาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัวหวีผมให้ รักษานอนเฝ้าตลอด เป็นการตอบแทนพระคุณ ค่าน้ำนมของแม่อย่างดีที่สุด ขอบุญกุศลที่แม่ประคองโพเกต ซึ่งเป็นลูกของลูกๆหลายๆคน ขอดวงวิญญาณของคุณแม่นั้น อยู่ที่ไหนก็ผาสุก เพราะไม่ค่อยได้ทำบาปใดๆเลย มีแต่บุญ มีแต่ลูกอยู่อย่างสม่ำเสมอ อะทาสิเม อากาสิเม ยาติมิตา สขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชา อุเพกตะมนุสลัง ขอบุญทั้งหมดที่ลูกกตัญญูกตเวที จงบังเกิดเป็นทิพยสุขทิพยสมบัติแก่คุณแม่ประคองโพเกตด้วยเทอญ